ท่านผู้ชมคะถ้าจะกล่าวถึงไม้ผลอย่างทับทิมนะคะนอกเหนือจากจะเป็นไม้มงคลที่ชาวจีนให้ความเชื่อถือกันมานานแล้วเนี่ยนะคะทับทิมในปัจจุบันก็มีพัฒนาการในเรื่องของสายพันธุ์ที่หลากหลายมีการนำไปแปรรูปเป็นอุตสาหกรรมน้ำทับทิมที่มีคุณค่าแล้วก็มีคุณสมบัติมากมายทีเดียววันนี้ดิฉันยังคงนำท่านผู้ชมมาที่อำเภอกระทุ่มแบนซึ่งที่นี่พบว่ามีการผลิตทับทิมสายพันธุ์ที่น่าสนใจพันธุ์หนึ่งเป็นทับทิมที่เจ้าของสวนบอกว่าเป็นสายพันธุ์เมล็ดนิ่มสามารถรับประทานได้ ทั้งเมล็ดทีเดียวนะคะได้ที่มาของพันธุ์มาจากแหล่งไหน
ได้ที่มามาจากนครสวรรค์ครับ
ค่ะก็ถือว่าพบว่าว่ามีคนปลูกมาก่อนแล้วนะคะแต่ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์จาก
ครับผม
ประเทศไหน
ครับผมตอนนั้นได้มาห้ากิ่ง
ค่ะ
ห้ากิ่งแล้วก็มา ตอนปลูกเองอีกประมาณห้าสิบกิ่งเพื่อจะทดลองก่อนว่าจะทำได้ไหม
อืม ระหว่างนครสวรรค์กับกระทุ่มแบนนี่มันได้เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่า
ท้าทายไหมตอนนั้น
ท้าทายมาก
อืม
ท้าทายมากเพราะว่าแหล่งของเรานี่มันเป็นคล้ายๆว่า แหล่งที่เป็นดินเหนียว
ปัจจุบันที่ผ่านมาห้าปีบอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อย
ได้ผลดีเป็นหน้าที่พอใจสีเราจะแดง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมล็ดนิ่มเมล็ดใหญ่
ทีนี้ผลผลิตเขาเนี่ยจะเริ่มให้ผลเมื่ออายุเท่าไหร่เมื่อเริ่มต้นปลูก
ช่วงแรกที่ผมปลูกคือว่า ก็ประมาณห้าเดือนก็ให้เริ่มผลผลิตแล้วแต่เราอย่ามีดอกแต่อย่าไว้เยอะ
ห้าเดือน คือมีเรียกว่ามีดอก ค่ะ
เพื่อว่าไว้ดูไว้ศึกษาก่อน
อ่าค่ะค่ะ
ต้องอายุประมาณสัก เก้าเดือนไปแล้วถึงจะเริ่มผลผลิตให้เยอะ
ให้เขารู้สึกแข็งแรงดีก่อน
อ่าใช่
นะคะเรามีแหล่งทางการตลาดไปอยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อตอนนี้ที่ส่งเขาอยู่ก็ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งสมุทรปราการเปิดตัวตรงนั้น
ค่ะก็เลยไปอยู่ตรงนั้น
ตั้ง ตั้งแต่น้อยๆมาเขาก็เปิดตัวไว้ตอนนี้ปัจจุบันก็เออหลายเป็นหลายร้อยกิโลแล้วต่อไปเพราะผลผลิตเยอะนี้ก็จะมาที่กระทุ่มแบน
อืม อืมค่ะ มาติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปค่ะ ดิฉันยังคงอยู่ในสวนทับทิมที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครของคุณประสาทพรตอนที่เอามาเริ่มต้นพัฒนาในการปลูกตรงนี้ก็ปรับปรุงสภาพพื้นที่หรือว่ามีวิธีการจัดการที่ต้องแบบให้กับเขาเต็มที่เหมือนกันที่จะทำให้ได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยที่ว่าใช้ผสมผสานแบบใช้ปุ๋ยธรรมชาติ
ค่ะปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะปุ๋ยคอก
มั่ง ปุ๋ยคอกหญ้ามั่ง
ค่ะค่ะ
มาทำเป็นคล้ายๆว่าปุ๋ยหมัก
ในหนึ่งร่องเนี่ยเราเลือกกำหนดระยะห่างการปลูกยังไง
พื้นที่ภาคกลางนี้ตรงนี้มันจะต้องเป็นยกล่อง
ค่ะ
ระดับมีท้องร่องมีอะไรเนี่ยก็เลย ปลูกสองแถว
อืมค่ะ
เพื่อที่ว่าให้ต้นจำนวนเยอะขึ้นมา
ค่ะ
ก็ถ้าจะปลูกตามอัตราส่วนก็คือว่าสักสามเมตรสามคูณสามเมตรเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เพราะว่าทีมเราไม่ต้องว่างมากเพราะว่าสามารถตัดแต่งกิ่งได้ตลอดเพราะเขาชอบตัดแต่งกิ่ง
อื แล้วเขามีเทคนิคไหมว่าถ้าเราอยากจะไว้ผลให้มันใหญ่ขึ้นเราต้องมีการเด็ดทิ้งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องเด็ดแน่นอนเลยเพราะพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดก เราต้องเด็ดมากเพื่อจะเด็ดทิ้งให้ให้มากเลยเรียกว่าให้เหลือเจ้าเจ้าพอ
อืม ค่ะให้เราเหลือแต่ตามกิ่งที่เราคิดว่าสมบูรณ์แล้วเลือกไว้อืม
ใช่ใช่ใช่ไม่นั้นมันจะทำให้ต้นโทรมได้เออ
อืมค่ะค่ะ
แล้วมันจะได้ออกตลอดเวลาเพื่อจะไม่ได้ถ่วงสมมติถ้าเราไว้เยอะจนเกินไปเนี่ยข้างบนมันจะยอดจะไม่ไป
ค่ะค่ะ พูดง่ายๆการพิจารณาจะไว้ผลเขาก็อยู่ที่ความสมดุลของการรับน้ำหนักผลของเขาที่ต้นนะคะแล้วเราก็จะได้ผลผลิตที่คุณภาพดีคุณภาพของผลหนึ่งผลเนี่ยขนาดน้ำหนักมันน่าจะ
ถูก ครับผมใช่ใช่ครับ
ขนาดไหนถึงจะพอดี
ผมเคยได้ใหญ่สุดก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าขีด
ห้าขีดเหรอคะ
ห้าขีด
โอ้โหผลใหญ่มากนะคะค่ะค่ะ
ผมใหญ่นะ แต่ถ้าคิดอัตราเฉลี่ยก็คงประมาณสามขีดพอ
อืม
ประมาณเท่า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 นี้ก็
เท่านี้เท่านี้สักเท่าไหร่คะ
ถือว่าพอแล้ว
เออ
เพราะเขาเป็นพันธุ์เมล็ดนิ่ม
ค่ะค่ะ
เขาจะลูกไม่ค่อยใหญ่แต่เขาให้ผลผลิตต่อต้นมาก
ค่ะ ทั้ง กว่าจะเก็บผลที่ให้ได้ขนาดเนี้ยใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ประมาณสามเดือนหรือเก้าเก้าสิบห้าวัน
สาม อืมค่ะก็ไม่นานเกินนะคะ
ประมาณ ก็ไม่นานครับผม
ถือว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยสามารถทยอยเก็บผลผลิตได้ทั้งปีเหมือนกัน
ได้ทั้งปี
ยังมีเรื่องราวอีกหลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องทับทิมชนิดนี้นะคะมาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังมาติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปค่ะ